ฮัลโหล ตอนนี้หญิงแย้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ <laughs> จะบอกสาขาทำไมเซ็นทรัลเวิลด์มีที่เดียว ก็หลายคนนะคะ ถามว่าแย้ซื้อรองเท้าที่ไหน ก็บอกตรงนะคะว่าซื้อที่นี่แหละก็คือร้าน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Forever ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะจ๊ะถุงเป็นแบบนี้ คือมันเป็นอะไรที่ถูกและก็ดีนะรองเท้าคู่หนึ่งก็แบบ ไม่แพงอ่ะ มันลดราคาแบบอาหังกามากเลยนะคะ โดยเฉพาะพวกคอลเลคชันเก่าๆ ที่อาจจะเคยขายเมื่อประมาณปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวลองดู ซึ่งเป็นรองเท้าที่แย้เคยซื้อแบบราคาพันกว่าบาทนิดๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เอามาเซลล์เต็มไปหมดเลย <gasps> อดใจไม่ไหวแล้วนะคะ นอกเหนือจากรองเท้าก็มีเสื้อผ้าสวยๆเยอะมากเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวก็ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้ แต่บอกตรงว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการจะช้อปปิ้งจริงๆนะคะ ต้องมาที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้น โอเคปะ ไม่มีมือนะคะ ไม่มีมือจะโอเคนะ โอเคปะ เปิดเพลงเร้าใจมากด้วยนะคะ เพิ่มอรรถรสในการช้อปปิ้งอย่างจริงจัง ไม่ไหวแล้ว อายคนนะคะ แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย